รวมข่าวเด็ด เน้นข่าวดัง พร้อมทีเด็ดฟันธง ติดตามรับฟังกับ One Two Ball ครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ห้า นักเตะที่ต้องโชว์ฟอร์มเด็ดไม่งั้นอาจถูกเขี่ยในปีหน้า มาที่คนแรกแอนดี้ แคโร จากทีมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด หากเขายังไม่สามารถรักษาความฟิตและพฤติกรรมนอกสนามได้รับรองว่าอนาคตของอดีตหนึ่งในความหวังทีมชาติอังกฤษคงมีแต่นับถอยหลัง คนที่สอง เปโดร โรดริเกส จากทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซี เปโดรอดีตปีกบาร์ซ่าจะอายุครบ ยี่สิบเก้า ปีในสัปดาห์นี้ ซึ่งหากเขายังไม่สามารถคืนฟอร์มเก่งสมัยเล่นในสเปนได้ ไม่แน่เหมือนกันว่าอันโตนิโอ คอนเต้จะอยากจะเก็บเขาไว้ต่อไปหรือไม่ คนต่อมา อเล็กซ์ อ็อกเลก แชมเบอร์เลน จากทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล แชมเบอร์เลนเป็นเช่นนี้เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่ติดตามมาเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามตัวเขายังมีเวลาอีกเยอะบนสังเวียนลูกหนัง ขอเพียงแต่หาจุดเปลี่ยนและคืนฟอร์มเดิมให้ได้ แชมเบอร์เลนเพียงแต่ว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่า คนที่ สี่ มารุยัน เฟเลนี่ จากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟอร์มใน “โรงละครแห่งความฝัน” ของเฟเลนี่แม้จะมีหลายเกมที่ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมทำผลงานได้น่าประทับใจเช่นกัน นอกจากนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเฟเลนี่ยังไม่สามารถยึดตัวจริงได้สม่ำเสมอ และยังโดนใบแดงหรือแบนแบบโง่ๆอยู่บ่อยครั้ง คนสุดท้ายซามีนัสรีจากทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซีซั่นที่แล้วอดีตปีกอาร์เซนอลบาดเจ็บและยังกลับมาเล่นได้ไม่เหมือนเดิม จนทำให้มีข่าวว่าอาจจะโดนโละออกไป แต่ว่าจนถึงบัดนี้เหมือนว่านัสรีจะได้โอกาสต่อไปด้วยสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกับอันเดรส อิเนียสตา สนับสนุนโดย ฟีฟ่า หกเก้า ดอท คอม ถอนไว ได้ตังจริง เปิดยันบอลอบต แอดไลน์มาเลย แอดฟีฟ่าหกเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ